สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โบกมือลาเมืองไทย เจจินไต ภรรยาสาว พร้อมลูกน้อย บินลัดฟ้าไปประเทศสหรัฐอเมริกา โดยตอนนี้พวกเขาอยู่กันที่เมืองเบลวิล ทั้งนี้ทางทีมข่าวได้พยายามติดต่อไปหาทั้งหนุ่มเจ และสาวพลอย เพื่อสอบถามให้แน่ชัดว่า เป็นการไปอยู่ที่ต่างประเทศถาวร เหมือนอย่างที่เคยบอกไว้ หรือแค่ไปเที่ยวพักผ่อน แต่ทั้งคู่ก็ดูเหมือนว่ายังไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลและใช้ชีวิตกันที่นั่น คาดว่าคงจะดื่มด่ำกับบรรยากาศใหม่ๆกันอยู่ และแต่ละโพสต์ แต่ละสตอรี่ที่ลงใน ไอ จี ดูแล้วก็แฮปปี้กันมากๆ ถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ ที่มีลูกสาวน่ารักน่าเอ็นดู กลายเป็นขวัญใจแฟนคลับ อย่างน้องพลอยเจ ซึ่งทางด้านพ่อจิมก็มักอวดความน่ารักของลูกสาวในอินสตาแกรมส่วนตัว ให้เหล่า เอฟ ซี ได้ชื่นชมและดูกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงพัฒนาการของน้องพลอยเจ พร้อมแง้มถึง plan ลูกคนที่สอง แล้วแต่ภรรยาเลยครับ ขอเวลาอีกหน่อย ปัจจุบันน้องพลอยเจอายุห้าขวบแล้ว พัฒนาการดีมาก ยังคงคึกคักสนุกสนานเหมือนเดิม เพราะตอนนี้พาไปเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แก้เบื่อ ช่วงนี้เราก็เก็บตัวอยู่แต่บ้าน แล้วโรงเรียนก็ยังไม่เปิด เลยพาเขาไปเรียน พวกทำอาหาร เรียนกีฬา ตอนนี้ก็ไปเรียน acting กับอาโยทัศวรรณด้วย เลยเป็นประสบการณ์ใหม่ๆไป เหมือนชอบเรียน acting ที่สุด ชอบทำอะไรที่ใช้กำลัง เลยชอบกีฬา แล้วก็ชอบเต้นครับ จัดเต็มทุกกิจกรรมเลยทีเดียว เริ่มฉายแววความกล้าแสดงออกมากขึ้น แต่เราก็ไม่ผลักดันเขาไปด้านเดียว เปิดเทอมเดี๋ยวก็ไปเรียนเหมือนเดิม คือแล้วแต่สิ่งที่เขาชอบนะ กำลังหาทิศทางอยู่ว่าเขาชอบอะไร แฟนคลับที่อยู่ตั้งแต่เราคลอดมาจนถึงปัจจุบันรู้สึกขอบคุณนะครับ แล้วก็พยายามจะไล่ตอบคอมเมนต์เรื่อยๆครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Daily Life Express ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ